สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานจิตรลดากตัญญุตาพระคุณครูยิ่งใหญ่ไม่อาจลืมครั้งที่สาม วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงานจิตรลดากตัญญุตาพระคุณครูยิ่งใหญ่ไม่อาจลืมครั้งที่สามซึ่งสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และกองทุนจิตรลดากตัญญุตาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูที่อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดีมีความรู้มีคุณภาพ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทำประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติและเพื่อระดมทุนสมทบกองทุนจิตรลดากตัญญุตา โอกาสนี้ทรงจับฉลากของขวัญพระราชทานแก่ครูและศิษย์เก่าและพระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เพื่อนำไปประมูลหารายได้สมทบกองทุนจิตรลดากตัญญุตา และทรงรดน้ำครูที่ถวายพระอักษรเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมการรดน้ำขอพรให้คงอยู่สืบไป ในงานมีมุมถ่ายภาพจำลองบรรยากาศโรงเรียนจิตรลดาและการแสดงขับร้องเพลงถวายพระพรเนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษาได้แก่เพลงพระราชนิพนธ์เพลงรักเพลงกิตติภูมิจิตรลดาและการขับร้องหมู่เพลงเจ็ดสิบยังแจ๋วเพลงเทพของไทยมีศิษย์เก่าและครูที่เกษียณอายุแล้วร่วมงานกว่า สองร้อย คน กองทุนจิตรลดากตัญญุตาตั้งขึ้นเพื่อดูแลสวัสดิการสำหรับครูโรงเรียนจิตรลดาที่เกษียณอายุ ที่ผ่านมาช่วยเหลือเป็นค่ารักษาพยาบาลทำระบบฐานข้อมูลเพื่อติดตามดูแลสุขภาพครูจัดงานทำบุญให้ครูที่มีอายุตั้งแต่ เก้าสิบ ปีและจัดพิธีบำเพ็ญกุศลให้แก่ครูโรงเรียนจิตรลดาที่ล่วงลับไปแล้ว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระดำรัสถึงการขยายความร่วมมือระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเพื่อสร้างบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยนวัตกรรมและการแพทย์ให้มีความเชี่ยวชาญในระดับสากล โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปยังศูนย์วิจัยโรคมะเร็ง แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หรือ ดี เค เอฟ ซี เมืองไฮเดลแบร์ก โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์มิชาเอล เบอร์มัน ประธานและผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และคณะผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นศาสตราจารย์ดอกเตอร์มิชาเอล เบอร์มัน ประธานและผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี นำเสด็จไปยังห้องประชุม พร้อมกับกล่าวถวายการต้อนรับ และกราบทูลว่ารู้สึกเป็นเกียรติและปลาบปลื้ม ที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ
The signing
เจ้าฟ้า จุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
of the extension of our
กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
and honor to welcome you
เสด็จมายังศูนย์วิจัยโรคมะเร็ง
today
แห่ง
and the consulate in Munich
สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอีกวาระหนึ่ง
here at the During your last visit in October two thousand nineteen,
ในความร่วมมือพัฒนาการศึกษาสร้างบุคลากร ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์
we signed
การพยาบาล
prominently in the field of pediatric oncology, research stays of P H D students in several contributions to the seminar series in medical physics
การวิจัยและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพ ชีวิตของประชาชน ให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
of the Royal. To thank Your Royal Highness
มีความยินดียิ่ง
for making the long journey
และพร้อม ในความร่วมมือดังกล่าว
from Thailand to
โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระดำรัสถึงความสัมพันธ์ และความร่วมมือระหว่างศูนย์วิจัยโรคมะเร็ง แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี กับหน่วยงานที่ทรงก่อตั้งขึ้น เพื่อสร้างบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ ด้านการวิจัย นวัตกรรม และการแพทย์ ให้มีความเชี่ยวชาญในระดับสากล
It gives me great pleasure to have the opportunity to visit the German Cancer Research Center, D K F Z, again, with a team from the Chulabhorn Royal Academy, or C R A, and the Chulabhorn Research Institute, C R I. In my role as president of C R I, we first initiated a long-standing collaboration with D K F Z, spanning more than thirty years for research and human resource development when Professor Zur Hausen was director. And since then, we have had D K F Z staff visit C R I for both research and academic activities on a regular basis, including teaching and training our staff. It is therefore timely that today we are gathered to renew the partnership that has greatly contributed to our shared effort to better understand and research novel and improve ways to treat cancer. In two thousand sixteen, the Chulabhorn Royal Ac- Academy was established to provide academic and professional education, particularly in medical science, nursing, and medicine, with cancer being a key focus. The collaboration between the Chulabhorn Royal Academy, or C R A, and D K F Z represent a strong commitment by both institutions to advance research and education and healthcare to improve the life of the people. This particular partnership has already achieved significant milestones. C R A researchers have benefited from doctoral and postdoctoral training scholarship at D K F Z, Their ongoing research has produced important results, including publication in fundamental studies. Additionally, we have strengthened our relationship through the knowledge exchange in medical physics and radiation therapy. Professor Oliver Jackel visit and participate in our symposia and lecture over the past four years have enriched our understanding and capabilities in this critical area. As this Memorandum of Understanding is to be signed today, we reaffirm our commitment to working together for a better future for the people. This agreement symbolizes our shared vision of using science to improve the life of the people, particularly in the area of cancer. I'd like to take this opportunity to acknowledge everyone who has contributed to the success of this partnership. In my role as Chancellor of Chulabhorn Royal Academy Council, I emphasize our determination to achieve mission to improve the quality of life of the people, including the underprivileged, through science, technology, and innovation. I trust that both institutions can move forward together with a renewed commitment that our combined effort will be successful in bringing hope and positive change to those affected by cancer.
ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
With a team
กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติย
from the Chulabhorn Royal
ราชนารี ทรงมีพระปณิธานมุ่งมั่น
Academy.
ให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ทรงจัดตั้งขึ้น เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ได้มาตรฐานสากล ทำหน้าที่ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ การพยาบาล และนักวิทยาศาสตร์ ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทย
And the Chulabhorn
รวมทั้งค้นคว้าวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์
Research Institute.
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองไฮเดลแบร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามงานโครงการ To Be Number One ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปโรงเรียนอยุธยานุสรณ์อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงเปิดชมรมกับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนอยุธยานุสรณ์ซึ่งเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน สองพันสี่ร้อย คนน้อมนำหลักการโครงการ To Be Number One เป็นแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน ปัจจุบันเป็นชมรมระดับเงินปีที่สองดำเนินงานตามหลัก สาม ก และ สาม ย ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดผ่านสื่อโซเชียลที่สมาชิกเข้าถึงได้ง่าย มีกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้เห็นคุณค่าตนเองและเข้าสู่กระบวนการบำบัดตามโครงการใครติดยายกมือขึ้นด้วยการปรึกษาแบบ Matrix Program ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว มีอาสาสมัคร สามสิบ คนจัดกิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาสมาชิกให้คำปรึกษามีกิจกรรมพื้นฐานอาชีพและสร้างรายได้เข้ากองทุนชมรมเช่นหัตถกรรมจากใบลานขนมโรตีสายไหมศิลปะสร้างสรรค์บนหน้าเค้กจัดทำหนังสั้น ตลอดเวลา ยี่สิบสอง ปีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเน้นสร้างความเข้มแข็งสร้างเครือข่ายชมรมให้เกิดความยั่งยืนโดยเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเงินโรงเรียนบางปะหันศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนกลุ่มต้นแบบระดับทองโรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์โรงเรียนอยุธยานุสรณ์สถานพินิจกลุ่มต้นแบบระดับเงินและโรงเรียนวิเชียรกลิ่นสุคนอุปถัมภ์ระดับดีเด่น เยาวชนของจังหวัดได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One ระดับประเทศ สี่ รุ่น ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อสมทบโครงการและพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนพระนครศรีอยุธยาเฝ้า โดยพระราชทานกำลังใจพร้อมคำแนะนำให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัด ทรงแนะนำการจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ร่วมกับสมาชิก จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีสมาชิก หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อย คน มีอำเภอ To Be Number One ครบทุกอำเภอรวมทั้งมีชมรมและศูนย์เพื่อนใจทั้ง เจ็ด ประเภท องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอนแก่นเกมส์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอนแก่นเกมส์ณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจังหวัดขอนแก่นร่วมกับกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการแข่งขันกีฬาดังกล่าวขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษานำทักษะกีฬาที่ตนได้ศึกษาเล่าเรียนมาแสดงศักยภาพในเวทีการแข่งขันที่มีความเป็นมาตรฐานและเสริมสร้างประสบการณ์ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาไปสู่กีฬาในระดับที่สูงขึ้นต่อไปภายใต้คำขวัญกีฬาแห่งมิตรภาพและความสามัคคีจัดการแข่งขันรวม ยี่สิบหก ชนิดกีฬารวมถึงกีฬาสาธิตคือโรลเลอร์สกี การแข่งขันกีฬาครั้งนี้จะเป็นนกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นสอดคล้องกับการเป็นเมืองอุตสาหกรรมไมซ์ที่จะเชื่อมโยงเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวการกีฬาเพื่อต่อยอดเป็นเมืองกีฬาหรือ Sport City ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดนครสวรรค์ ที่หอประชุมโรงเรียนป่าไม้อุทิศสี่อำเภอพบพระจังหวัดตากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทาน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ชุดไปมอบแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบในพื้นที่สำหรับช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ พร้อมกันนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบรวมทั้งลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วย ต่อจากนั้นเดินทางไปหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโกรกพระอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทาน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชุดไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบในพื้นที่ต่อไป พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่ในอำเภอโกรกพระเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วย โดยองคมนตรีได้พูดคุยและให้กำลังใจสร้างความปลื้มปิติให้แก่ราษฎรและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคงที่ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กุหลวงกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่หกตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดประกอบด้วยตำรวจตระเวนชายแดนฐานปฏิบัติการบ้านแม่กุหลวงและทหารหมวดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังนเรศวรซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบตั้งแต่ท่าพุทธาบ้านริมเมยจนถึงลำห้วยไร่ท่าข้ามธรรมชาติบ้านห้วยมหาวงหมู่ที่เก้าตำบลมหาวันระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตรรวม หนึ่งร้อยสิบ ถุงเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานป้องกันประเทศชาติ
ปฏิบัติภารกิจ ป้องกันประเทศ ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ในตอนบ่ายเดินทางไปที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลแม่ปะฟังบรรยายสรุปโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตากโดยสำนักงานชลประทานที่สี่ ปัจจุบันมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เก้าสิบเก้า โครงการดำเนินการแล้วเสร็จ เจ็ดสิบเก้า โครงการเป็นประเภทอ่างเก็บน้ำ สิบห้า โครงการฝาย สิบเก้า โครงการสถานีน้ำสถานีสูบน้ำ หก โครงการและอื่นๆมีพื้นที่ได้รับประโยชน์น้ำ ห้าหมื่นเก้าพัน ไร่ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก่อสร้างแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อแก้ไขการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร เป็นเขื่อนดินความจุ ห้าล้านแปดแสน ลูกบาศก์เมตรส่งน้ำช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ตำบลแม่ปะและใกล้เคียงจำนวน หกพันห้าร้อย ครัวเรือนรวมทั้งพื้นที่การเกษตรซึ่งมีการปลูกข้าวนาปีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และพืชต่างๆรวมทั้งการเลี้ยงสัตว์กว่า สี่พันเจ็ดร้อย ไร่รวมทั้งจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำซึ่งมีคณะกรรมการและสมาชิก แปดร้อยสามสิบห้า คน โอกาสนี้องคมนตรีปล่อยพันธุ์ปลาลงอ่างเก็บน้ำเพื่อขยายพันธุ์ปลาสร้างสมดุลทางธรรมชาติและเป็นแหล่งโปรตีนของราษฎร องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการเตรียมความพร้อมก่อนจบให้กับนักศึกษาทุนพระราชทาน พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการเตรียมความพร้อมก่อนจบให้กับนักศึกษาทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ที่โรงแรมรอยัลริเวอร์จัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาทุนพระราชทานที่ใกล้จะสำเร็จการศึกษาจาก สิบห้า สถาบันได้รับทักษะความรู้ในด้านต่างๆที่จำเป็นสำหรับการเข้าทำงาน องคมนตรีกล่าวถึงภารกิจของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ที่ได้ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยธรรมชาติและภัยพิบัติต่างๆมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก จนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลากว่า หกสิบเอ็ด ปี ยังให้การช่วยเหลือด้านการศึกษาโดยมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์อย่างต่อเนื่องให้แก่นักเรียนที่เรียนดีที่จบการศึกษาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เด็กกำพร้าที่บิดาหรือมารดาเสียชีวิตจากเหตุสาธารณภัยและนักเรียนทุนกำพร้าจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาสูงสุดตามความสามารถ ปัจจุบันมีนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์จำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ